สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมาสาธิตวิธีการเปิดบอทนะคะ หรือการ create bot นะคะ รวมถึง กรณีเราอยากจะทำการปิดนะคะ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ที่สนใจอยากใช้งาน Trading Bot นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น พอร์ตของ Puk Pik เองนะคะ ก็เป็นพอร์ตสาธิตนะคะ ที่เราใช้งาน Trading Bot นะคะ แล้วเราจะมีผลตอบแทนยังไงนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของ Trading Bot เนี่ย เราเนี่ยแค่ทำการตั้งค่า strategy ตาม คู่เงินที่เราต้องการนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบอทจะทำการซื้อขายนะคะ แล้วก็โชว์ profit ให้เรานะคะ ด้วยนะคะ ก็จะมีคำถาม กลับมาอีกนะคะ ก็คือว่าเอ้ยต้องเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย40 เหรียญ50 เหรียญก็สามารถที่จะมาใช้งานบอทได้แล้วนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มบอทตัวนี้นะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์ม ฟรีนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามา create ได้นะคะ ในแพลตฟอร์มของตัว KuCoin นะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ Puk Pik ใช้ตัว Spot Grid นะคะ กับคู่ NORD นะคะ กับ USDT นะคะ เงินทุนเริ่มต้นเนี่ย Puk Pik ใช้เพียง 40 เหรียญนะคะ เพื่อนๆดู total profit นะคะ อยู่ที่ 5.12 เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ 12.81%นั่นเองนะคะ แล้วก็ grid เนี่ยก็จะโชว์รายละเอียดต่างๆ ในการเข้าซื้อขายนะคะ แล้วก็ตรงจุดๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระยะเวลา period นะคะ ที่เรา run บอทนะคะ ก็คือ ที่ Puk Pik ใช้บอทเทรดตัวนี้นะคะ ใช้เวลา 5 วัน 9 ชั่วโมง 3 นาทีนั่นเองนะคะ มาดูdetail นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่บอทเนี่ยทำการเปิดออเดอร์นะคะ ก็จำนวนตอนนี้นะคะก็คือ 100 position นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว history นะคะ ที่เขาทำการซื้อขายให้เรานะคะ รวมถึง พารามิเตอร์นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว stop loss นะคะ take profit นะคะ entry price นะคะ หรือว่าการเพิ่มเงินนะคะ ของเราเข้ามาให้บอทนะคะทำการเทรดนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวบอทตัวนี้เองนะคะ ก็เราสามารถ ทำการตั้งค่าได้หลากหลายเลยนะคะ เทรดทีละคู่นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Spot Arbitrage นะคะ อันนี้พอร์ตของปุ๊กเองนะคะ ตัวนี้นะคะ รวมถึงตัว Smart Rebalance นะคะ ก็เคยทำวิดีโอรีวิวไว้แล้วนะคะ ในส่วนของบอทนะคะ ก็ลองย้อนไปดูใน Channel นะคะสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยเนี่ย ก็สามารถเข้ากลุ่มไลน์นะคะ เข้าไปพูดคุยกันได้ ในตรงนั้นได้นะคะ ก็ เวลาเรามีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถาม Puk Pik ได้โดยตรงนะคะ หรือว่าอยากจะให้ Puk Pik นะคะทำการ create วิดีโอในส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ในกลุ่มนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเริ่มมีคำถามสงสัยแล้วนะคะว่าเฮ้ยแล้วเราจะสร้างยังไงนะคะ ก็จะมาทำให้ดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือเราสมัครเปิดบัญชีกับทาง KuCoin นะคะแล้วเราเลือกตัว Trading Bot ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราติ๊กตรงคำว่าบอทนะคะ ก็จะมีบอทให้เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นตัว Spot Grid นะคะ Smart Rebalance นะคะ Future Grid แล้วก็ตัว DCA นะคะ บอกคร่าวๆก็คือ Spot Grid เนี่ยก็คือซื้อที่ราคา ต่ำนะคะ buy ที่ราคาต่ำแล้วก็ sell ที่ราคาสูงนะคะ ส่วน Smart Rebalance เนี่ยก็คือเหมือนกับนำ เหรียญหลาย ๆ ตัวมานะคะ ซื้อขายตามสัดส่วนที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ส่วน Future Grid ก็คล้ายๆกับตัว Spot Grid นะคะ ก็จะมีการ long short นะคะ รวมถึงตัว DCA นะคะ ก็คือการตั้ง ตารางนะคะ ว่าเราจะทำการซื้อ วันละ 1 ครั้ง หรือว่าชั่วโมงละครั้งนะคะ ให้บอททำการซื้อขายให้นะคะ ตรง running นะคะก็คือที่เรา create bot ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้มันรันทำกำไรให้กับเรานะคะ ตรง profit นะคะ ก็แสดงโปรไฟล์นะคะ ที่หลังจากที่เราใช้งานบอทมานะคะ มีผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างละแล้วก็ตัว ranking นะคะ ก็คือ เป็น ผลของการที่มีคนมาใช้งานบอทนะคะ แล้วเขาเนี่ยสามารถทำกำไรไปแล้วเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีจัด ranking ให้ตั้งแต่อันดับ1ถึง10 นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมา ลองตัว create ตัว Spot Grid ให้นะคะ ก็คือตอนนี้เองนะคะ เรากดตรง Spot Grid เข้ามาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า Spot Grid คืออะไรนะคะ ก็สามารถเข้าไปดู ไกด์นะคะ หรือว่า ความหมายหรือว่าที่มานะคะ ก็จะมี วิดีโอนะคะ แนะนำให้นะคะ แล้วก็หากเราไม่รู้ว่าเราจะเทรดตัวไหนนะคะ ก็สามารถกดเลือกแล้วก็ create ตามเขาได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย Puk Pik จะลองมา create ด้วยตัวเองนะคะ ก็กดตรงตัว create ตรงนี้นะคะ Spot Grid ของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะคะ ว่าเราอยากจะใช้คู่สกุลเงินตัวไหนในการเทรดสมมุติว่า Puk Pik เลือกตัว Dog นะคะ ตัวน้องหมานะคะ Dog USDT นะคะเขาก็จะบอกนะคะ ตรงรายละเอียดขั้นต่ำของเราเนี่ย ตรง min ตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าขั้นต่ำในการ create bot เนี่ยอยู่ที่ 50 เหรียญนะคะ เดี๋ยวกันนะ อยู่ที่ 50 เหรียญนะคะ แต่ตอนนี้ available balance ของ Puk Pik เนี่ยอยู่มีแค่ 9 เหรียญนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องทำการโอนจากบัญชีหลักนะคะ ซึ่งบัญชีหลักของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็น ในกลับมาที่หน้า dashboard นะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีคำว่า Home Market Trade นะคะ Future แล้วก็ Asset นะคะ เพื่อนๆมาที่ Asset นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีคำว่า Main Account Trading Account นะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะทำการ create bot นะคะ เราจะต้องย้ายเงินเข้ามาที่ trading account นะคะ ไม่ว่าเงินของเพื่อนๆจะอยู่ใน main account นะคะ หรือว่าตรง margin หรือว่า future เนี่ย เพื่อนๆต้องย้ายมาที่ trading account นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถโอนภายในบัญชีโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้เองนะคะ ตัว USDT ของ Puk Pik มีแค่ 9 เหรียญนะคะ เดี๋ยวจะไปทำการปิดบอทนะคะ เพื่อนำเงินมาทดสอบให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะโชว์สาธิตไปในขณะเดียวกันด้วยนะคะ ก็สมมุติว่าเราไปทำการเทรดแล้วแล้วเราได้กำไร สมมุติว่า Puk Pik อยากจะปิดตัว Smart Rebalance ตรงนี้นะคะ Puk Pik ลงทุน 50 เหรียญตอนนี้เนี่ยมันกำไรอยู่ที่ 1.8 เหรียญนะคะ Puk Pik จะทำยังไงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตตรงขวามือด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็นรูปเครื่องหมายปิดตรงนี้นะคะ ตรงวงกลมแล้วก็มีขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเลย เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมี 2 ตัวเลือกนะคะ ก็คืออย่างตัว Smart Rebalance Puk Pik เนี่ย Puk Pik มีเหรียญ4ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัว Tether มีตัว Doodle ตัวCurve นะคะ แล้วก็ตัว Enjin ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะคะ กรอบตรงนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะขาย แล้วก็กระจายส่วนตามอัตราส่วนที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ หรือเราจะ convert มาเป็นตัวเหรียญ USDT อย่างเดียว หรือว่าเป็นตัว stable coin ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกตัวไหนนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาที่ trading account ของเรานะคะอ่ะ Puk Pik ก็จะเลือกตัว convert USDT นะคะ แล้วก็กด confirm บอทนะคะก็จะทำการปิดให้เรานะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะก็ Puk Pik ก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ Puk Pik อยากจะทำการสร้างบอทใหม่นะคะ ก็คือ Puk Pik อยากจะสร้างตัว Dog นะคะ เดี๋ยว Puk Pik จะพาไปเนาะก็ มาที่บอทนะคะ แล้วก็เลือก Spot Grid นะคะ เลือก Dogecoin กด Create นะคะ แล้วก็เลือก Dogecoin นะคะ เพื่อจะสังเกตตรง available balance ของ Puk Pik นะคะ จากเมื่อกี้เนี่ยที่มันมี 9 เหรียญนะคะ เราไปทำการปิดทำกำไรมา 51 เหรียญนะคะ รวมกับ 9 เหรียญก็เป็น 60 เหรียญ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถ create Dogecoin ต่อ USD ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะหรือนะคะ ใครมีเหรียญ Dogecoin อยู่แล้วนะคะ ก็เลือกตรงเป็น use Dogecoin ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย Puk Pik จะใช้ตัวเหรียญ USDT เป็น main หลักนะคะ ก็ Puk Pik ก็จะใส่จำนวนเงินเลยนะคะ ก็คือขั้นต่ำ50 เหรียญ บางตัวนะคะ บางตัวก็ 40 เหรียญก็สามารถ create ได้แล้วนะคะ หรือนะคะหากเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาปรับตั้งค่าตรงนี้นะคะ มันเป็นพารามิเตอร์อัตโนมัตินะคะ ซึ่งเขาเนี่ยทำการซื้อขายช่วง range ที่เป็น 0.17 นะคะ จนถึง 0.3177 นะคะ ซึ่งออเดอร์ทั้งหมดก็คือ 100 ออเดอร์นะคะ แล้วก็มี Profit Grid แล้วก็รวมถึงค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ประมาณที่ 2.28 นะคะ ถึง 0.65% นะคะ ถ้าเราไม่อยากได้ตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกตรง Custom ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ ว่าเราอยากจะให้มันออก 20 หรือว่า 100 อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถ create ได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะทำการคำนวณมาให้เรานะคะว่าเราเนี่ย จะต้องใช้จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ก็ Puk Pik ส่วนใหญ่เนี่ย Puk Pik จะ create นะคะ ก็ใช้แบบAI parameter นะคะ ก็คือตามที่เขาเนี่ยกำหนดมาให้เลยนะคะ เป็นค่าโรงงานว่างั้นนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่กด create แล้วก็กด confirm นะคะ เท่านี้นะคะ บอทเนี่ย ก็จะสร้างมาให้เรา ตัวนี้นะคะก็คือหลังจากที่เรา กดสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาโชว์นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มสตาร์ทการซื้อขายเหรียญ Dogecoin ให้เราแล้วนะคะ ซึ่ง ก็จะมีคำถามอีกนะคะ ว่าเราจะปิดตอนไหน เปิดตอนไหน อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ เราเปิดมาแล้วเราต้องการอยากจะปิดก็ทำได้นะคะ ก็คือกดไปที่ตัวปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจะแบ่งเป็นเหรียญ USDT กับ Dogecoin หรือว่าเหรียญ Dogecoin อย่างเดียว หรือเป็นเหรียญTether หรือว่า Stablecoin นะคะ เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ Puk Pik ก็จะไปทำการ ยังไม่ปิดตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า Puk Pik เพิ่งสร้างตอนนี้เริ่มติดลบละ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเห็นมันติดลบเนี่ย เราจะทำการปิดบอทเลยก็ได้ หรือนะคะ จะปล่อยให้บอทเนี่ยมันทำงานแล้วก็สร้าง create กำไรให้เราเหมือน แบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าซื้อเหรียญตัวไหนดี อันนี้เนี่ย เป็นไกด์แนะนำเนาะเพื่อนๆก็ไปที่ CoinMarketCap นะคะ แล้วก็เลือก เหรียญนะคะ ที่มีvolume การซื้อขายนะคะ หรือเป็นเหรียญที่แบบติด top 1 ใน 20 นะคะ หรือนะคะเพื่อนๆจะใช้จากการดู indicator อะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาทำการ create ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ในการลงทุนนะคะ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการที่เรา create นะคะ เราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกำไรแบบนี้ตลอดนะคะ บางทีมันก็จะอาจจะมีติดลบบ้างนะคะ แต่พอเวลาที่แบบตลาดมัน มี การซื้อขายเยอะขึ้นนะคะ เหรียญคึกคัก อย่างเช่นอย่างตอนนี้เนี่ย บิตคอยน์นะคะทำ all time high นะคะทำให้แบบเหรียญทุกตัวนะคะ แบบขึ้นกันกระจายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยพอร์ตของเราเนี่ยกำไรกำไรกำไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะเตือนไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเลือกลงทุนหรือว่าลงทุนในจำนวนเงินที่เรายอมเสียได้ก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยเนาะ Puk Pik ว่าจริง ๆ แล้วการสร้างบอทเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปกดเล่นกดลองดูได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็ทักสอบถามกันได้นะคะ เข้ามาแชร์กันได้นะคะ ว่าแบบไปลงตัวไหนแล้วหรือว่าแบบ มีวิธีการอยากจะไป ลง create ตัว Spot Grid แล้วมีวิธีการทำยังไง เราดูวิดีโอยังไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปทักสอบถามกันในกลุ่ม Community ของเราได้เลยนะคะ Puk Pik ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือว่าใครยังไม่มีบัญชี KuCoin อยากจะมาเทรดกับ ให้บอทเนี่ยทำการเทรดให้เราอัตโนมัติเนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะคะ ฝากเงินเข้าในระบบนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้งานตัวนี้ได้ฟรีนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มา อัปเดตนะคะ ในส่วนของ Trading Bot ให้กับเพื่อนๆ กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาดูว่า Puk Pik จะมีเรื่องไหนมาอัปเดต หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ Puk Pik นะคะ อัปเดตในเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ